สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันใน channel ของอาเมงนะคะ เย้วันนี้นะคะจะมารีวิว Squishy Collection เย้วันนี้นะคะ ก็จะมาอัดวันเดียว 2 คลิปเลยนะคะ แต่ว่าจะลงวันละคลิปเท่านั้นนะคะ จะมี 2 ตอนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ทั้งของแท้และของไม่แท้นะคะ จะแยกกันคนละตอนนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นของไม่แท้กันก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวอ้ำจะแยกไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าอ้ำมีสกุชี่ของแท้อะไรบ้างก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในการลงคลิปของอ้ำนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พูดมากจัง ชิ้นแรกนะคะจะเป็น jumbo soft roll bread นะคะ ชิ้นที่สองนะคะจะเป็นอันนี้เราซื้อมา180นะ ชิ้นนี้จะเป็น ชิ้นนี้จะเป็นจัมโบ้ชิบูย่า toast นะคะ ไม่ต้องมีจัมโบ้ก็ได้ตรงนี้นะคะจะเป็นชิบูย่า toast นะคะ อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ต่อมานะคะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อ้ำมีสตรอเบอรี่2ลูกนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะก็จะเป็นปังหนอนนะคะ อ้ำถามคนขายแล้วนะว่าแท้ไหมเขาบอกว่าไม่แท้นะคะ ชิ้นที่หกนะคะ ก็จะเป็นขวดนมนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันที่มันอยู่ในกระติกนะคะ หรือว่าอะไรสักอย่างค่ะเอาเทเลยนะ โอเคเทเลยจ้ะ มี บางชิ้นก็เลยกระดอนจะร่วงลงไปด้านล่างนะคะ อ้ำจะค่อยๆเทนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอันเลยค่ะ อ้ำจะเริ่มจากชิ้นใหญ่ๆก่อนนะคะ โอเคก็นี่เลยนะคะ เป็นกล่องสกุชี่ของไม่แท้ของอ้ำโอเค ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นจัมโบ้บันกุเดทามะนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ในกล่องนะ ในกล่องเหล็กนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น ครีมพัฟฮัลโหลคิตตี้นะคะโอ้ยพายหลุด ต่อมานะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นจัมโบ้โคนสตรอเบอรี่นะคะ ชิ้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็น เสียงอะไร ชิ้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นซาลาเปาบันกุเดทามะ ไม่ใช่บัน เป็นซาลาเปาหน้ากุเดทามะนะคะ เป็นซาลาเปากุเดทามะนั่นแหละ จะพูดอะไรเยอะแยะ เสียงอะไรอะ
เดี๋ยวไอออกไปดูให้
โอเค น้องไอนอนหลับนะคะ บางทีก็หลับมั่งไม่หลับมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะชิ้นที่5นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นโดนัทสีม่วงนะคะ เป็นโดนัทเนยสดราดซอสสีม่วงนะคะ ก็ให้น้องแอลไปดูนะคะว่าเสียงอะไร โอเคสรุปแล้วก็คือเสียงพูนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วอะชิ้นที่6นะคะก็จะเป็นบันหน้าเขียวนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ ชิ้นที่7นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
ว่า
นี่นะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่8นะคะ ก็จะเป็นพีชนะคะ เป็นลูกพีชหรือลูกท้อนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นแท็กนะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่9นะคะ ก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ชิ้นที่10นะคะ ก็จะเป็นบันเนยสดหน้ายิ้มค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่11ก็จะเป็นบันเนยสดหน้าแลบลิ้นค่ะ ชิ้นที่12นะคะ ก็จะเป็นปังเนยสดค่ะ ชิ้นที่13นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น milk bottle นะคะ ของกูดี้กูนนะคะ ซื้อมา159นะ ชิ้นที่14นะคะ ก็จะเป็นเค้กนะ ชิ้นที่15นะคะ ก็จะเป็นออนเซนบันนะคะ สีเหลืองนะ แท็ก ชิ้นที่16นะคะ ก็จะเป็นชอปเปอร์สีชมพูนะคะ ชิ้นที่17นะคะ ก็จะเป็น head bun มิกกี้มินนี่อะไรสักอย่างนะคะ ชิ้นที่18นะคะ ก็จะเป็น <laughs> ชิ้นที่18นะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาทอดค่ะ ชิ้นที่19นะคะ ก็จะเป็นบันหัวใจหน้าตลกค่ะ ถ้านับผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ชิ้นที่20นะคะ ก็จะเป็นกูเดทามะบันค่ะ ชิ้นที่11นะคะเอ้ยชิ้นที่21นะคะ ก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ ชิ้นที่22นะคะ ก็จะเป็น mini bun หน้ายิ้มค่ะ ชิ้นที่23นะคะ ก็จะเป็น mini bun กูเดทามะค่ะ ชิ้นที่24ใช่ไหม24 24นะคะ ก็จะเป็นแพนเค้กคิตตี้ค่ะ ชิ้นที่25นะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้สีชมพูค่ะ ชิ้นที่26นะคะ ก็จะเป็นบันหน้า ชิ้นที่26นะคะ จะเป็นบันหน้าแมวค่ะ ชิ้นที่26ชิ้นที่27ชิ้นที่26ไม่รู้ค่ะ ชิ้น27นะคะ ก็จะเป็น อันนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรองเท้าค่ะปีนะคะ ชิ้นที่27ชิ้นที่28นะคะ ก็จะเป็นฮัลโหล มินิโดนัท Hello Kitty นะคะ ชิ้นที่29นะคะ ก็จะเป็น mini bun แพนด้า <coughs> mini bun หน้าแพนด้า นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่30นะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ น่ารักมากเลย โอเคหมดแล้วนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็รีวิวสกุชชี่ของไม่แท้ของเราทั้งหมดไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรอีกนะคะ อย่างเช่นการ request ในวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ request มาทำให้เรารู้นะคะว่าวันนี้เราจะทำคลิปอะไรเพราะปกติเราไม่รู้เลยนะว่าวันนี้เราจะทำคลิปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่มีคอมเมนต์ดีๆนะคะคอมเมนต์ request นะคะ ให้ทำคลิปแบบนู้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้สมองเรามีอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ โอเควันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้อ้ำด้วยนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ 400 sub รู้สึกว่า ถ้าอ้ำ มีงบนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะซื้อสกุชชี่มาแจก โอเคสำหรับวันนี้อ้ำก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 400 sub นะจ๊ะ